สนับสนุนโดย Axi Select กองทุนหนึ่งเดียวที่มีใบอนุญาตถูกต้องจาก ASIC และ FCA ให้ทุนสูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ และส่วนแบ่งกำไร 90% เทรดเดอร์ท่านใดที่สนใจสมัครกองทุน Axi Select สามารถดูรายละเอียดและคลิกสมัครได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ หากมีปัญหาสงสัยก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ที่แฟนเพจ FX2TRADE สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน ก็อยู่กันในช่วงเทรดทองงงๆกับ FX2TRADE ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ก็จบสัปดาห์กันไปกับราคาทองคำที่เป็นขาลงมายาวนาน ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จากข่าว Non-Farm ก็มีการยึกยักตรงนี้ แล้วก็เด้งจากแนวรับที่เราวาดเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame 4 ชั่วโมงกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น phase ของการ rebound นะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าราคาจะ rebound ไปแค่ไหน ก็จะมีการใช้แนวรับแนวต้านจากจุด swing high swing low หรือว่าจะใช้ Fibo ก็ได้ อย่างถ้าจุดนี้เรามองว่าเคยเป็นแนวรับเก่า เราก็ตีเส้นแนวนอนเอาไว้ครับ ก็จะได้เป็นจุดแนวต้าน หรือใครที่มองสวิงนี้ ก็ตีเส้นไว้ ก็จะได้โซนแนวต้านสำคัญที่ราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมา ส่วนราคาจะวิ่งมาถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะครับ ตรงนี้กับอีกวิธีหนึ่งคือลาก Fibo ครับ จาก swing high มา swing low ล่าสุด เราก็ได้ชุด Fibo retracement ซึ่งจุดที่เราให้ความสำคัญก็จะมีตามนี้ครับ 38.2 61.8 แล้วก็ 50% สำหรับกรอบนี้ก็จะเป็นพื้นที่การ rebound ที่เราได้ลากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ติดออเดอร์ buy ช่วงนี้ ก็จะมีจังหวะให้แก้ตัวตอนที่ราคา rebound ขึ้นมา จังหวะที่ราคา rebound ขึ้นมา เราก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราจะปิดออเดอร์ที่ค้างอยู่หรือเปล่า ส่วนใครที่ยังติดไม้บนแล้วยังรอดมาได้ ก็ดูช่วงที่จังหวะ rebound นะครับ ว่าจะ cut หรือไม่ cut ทีนี้สำหรับใครที่ไม่มีออเดอร์เนี่ย ถ้าใน time frame 4 ชั่วโมง เราก็หาจังหวะ sell ลงมาครับ อาจจะเป็น 38.2 50 หรือว่า 61.8 ที่ราคาจะลงมาได้ อาจจะรอให้เกิด pattern กลับตัว แล้วเราก็ sell ลงมาครับ ถ้าเรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมง เราจะเห็น pattern กลับตัวตรงนี้ครับ เราก็ตีกรอบไว้สำหรับการตีกรอบเราก็ไม่ต้องเป๊ะนะครับว่าจะต้องเป็นไส้มาหาไส้ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นจุด high มาจุด high เราก็ลากเป็นแนวสายตาไว้นะครับ ตอนที่ราคามันลงมาจะสังเกตว่าตรงนี้ครับ มันลงเด้ง ลงเด้ง ลง เด้งลง จากข่าว Non-Farm ก็มีการเทลงมา แล้วก็ดึงกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนที่ช่วงราคา sideway เนี่ยบางคนบอกว่า พอราคาขึ้นมาหาจังหวะ sell พอราคาลงมาก็ buy ขึ้นไป แล้วก็ sell ลงมา แล้วก็ buy ขึ้นไป อันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรามาสังเกตโซนนี้ดีๆนะครับ ถ้าเราเล่นแผนแบบเมื่อกี้ สมมุติว่าเราอาจจะตีกรอบราคาไว้อย่างนี้ ตอนที่ราคาเด้งขึ้นไป เราก็ sell ลงมา จังหวะนี้เราจะ buy ขึ้นไป หลังจากนั้นราคาไหลลงมา จังหวะนี้ถ้าเรา buy เราก็ต้องมีจุด SL นะครับ จากการที่ราคาทองคำไหลลงมา แล้วหลายคนติดออเดอร์ เพราะว่าไม่ได้ SL แล้วก็ buy เพิ่ม buy เพิ่ม buy เพิ่ม จนล้างพอร์ตในที่สุด ถ้าเรามาดูตามเทรนด์ที่แท้จริง เราก็จะหาจังหวะ sell ลงมานะครับ sell ลงมา เด้งแล้วก็ sell ลงมา แบบนี้ครับ เราจะไม่สวน buy ขึ้นไปนะครับสำหรับกรอบการ rebound ของ Time Frame 1 ชั่วโมง บางคนก็อาจจะใช้ Fibo ในการวัดก็ได้ จากจุด Swing High มา Swing Low นี้ ก็จะได้เป้าตามนี้ครับ 161.8 200 261 แล้วก็ 423.6 สำหรับ Fibo จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อย่างถ้าให้ผมวัด Fibo เนี่ย ผมก็จะเอาจุดที่มันมีนัยยะ อย่างจุดนี้ครับ จุดที่มี Swing High มาสัมผัสกัน 3 ครั้งตรงนี้ 1 2 3 ผมก็จะใช้จุดนี้เป็นจุด High ครับ แล้วก็ลากลงมา จังหวะ Low ก็คือ Low นี้กับ Low นี้ ช่วงที่ราคามาสัมผัสเส้น Fibo ผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้ครับ ก็จะได้เป้าเหมือนกันก็คือ 161.8 261 หรือว่า 423 ถ้าไปดูบันทึกการเทรดที่ผ่านมาของผม ก็จะไม่เห็นผมใช้ Fibo นะครับ เวลาเราเทรดเราก็อาจจะวาง RR ก็ได้ครับ Risk Reward 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2 หรือว่า 1 ต่อ 3 ก็ได้ เพราะบางทีเราเล็งเป้าไว้ 161 แล้วราคามันอาจจะวิ่งต่อ ถ้าเราสังเกตจาก pattern จะได้รูปนี้ครับ Swing Low Swing High Swing Low แล้วก็เบรกขึ้น ตรงนี้เป็น pattern ขาขึ้นนะครับ ราคากลับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็เกิด pattern กลับตัวตรงนี้ด้วย แผนของสัปดาห์หน้าก็คือเราจะทำการย่อ buy ครับ ราคาอาจจะย่อมาตรงนี้ แล้วก็ buy ขึ้นไป และสิ่งสำคัญจะต้องมีจุด SL สุดท้ายด้วยนะครับ เราอาจจะกำหนดไว้ที่ swing low นี้ครับ ถ้าราคาหลุดลงมาเนี่ย เราก็อาจจะ SL ทิ้งไปก่อนครับ ส่วนถ้าราคาจะ rebound ขึ้นไป เราก็หาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะครับ ใน time frame เล็กของ 1 ชั่วโมง ถ้าเราย้อนกลับมาดูใน time frame 4 ชั่วโมง แล้วใครเล่น time frame ใหญ่ ก็อาจจะต้องรอจังหวะให้ราคา rebound ขึ้นมาก่อน แล้วหาจังหวะ sell ลงมาอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเรามาดูใน time frame 15 นาที จะเห็นกรอบการพักตัวรูปนี้ครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมา พักตัว แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ สำหรับใครที่เทรดระยะสั้นเนี่ยก็ต้องหาจังหวะไล่ราคาตรงนี้ แล้วก็อาจจะวางจุด SL เอาไว้ครับ หรือว่าใครไม่อยากไล่ราคา ก็อาจจะรอให้ราคาย่อลงมาตรงนี้ แล้วก็หาจังหวะบายขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน ก็ขอให้เทรดเดอร์ทุกท่านโชคดีร่ำรวยในการเทรด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ